จะเรียกผู้ชายได้อยู่ไหมอะ <laughs> เราเรียกใครดีอะเรียกน้องสาวดีกว่านะน้องสาวของเราวันนี้ดีดีนะฮะก็เต็มที่จริงๆเลยนะวันนี้ขอต้อนรับแขกผู้เกียรตินะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะน้องๆสื่อมวลชนด้วยเช่นกันนะครับที่มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะฮะกับคอนเสิร์ตนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น The One and Only Concert 10 ปีอ๊อฟ ปองศักดิ์นั่นเองนะครับเพิ่มแป๊บเดียวเองเนาะ10 ปีแล้วนะฮะสำหรับออฟเองนะครับที่อยู่ในวงการกันมานะครับก็เชื่อว่าโอ้อยู่ในสายตาของพวกเราตลอดเวลาเธอมีการเปลี่ยนแปลงของตัวเธอเองมาเรื่อยๆตั้งแต่วันแรกที่เราได้เจอจำภาพแรกของออฟได้ไหมครับ จำได้ <laughs> น้องเปลี่ยนไปเยอะเนาะ น้องเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะเอาล่ะเราได้เห็นนะฮะประจักษ์ด้วยสายตาของพวกเราแล้วนะครับว่าความสามารถล้นเหลือจริงๆนะฮะผู้ชายคนนี้แหมนะฮะเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ต10 ปีของเขานั้นมันต้องจัดหนักแน่นอนนะฮะจัดหนักแบบไหนนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะเราให้เจ้าของคอนเสิร์ตมาพูดกันดีกว่านะครับคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วนะฮะขอเสียงต้อนรับอ๊อฟ ปองศักดิ์อีกครั้งหนึ่งครับ มาแล้ว <laughs> หายเหนื่อยยัง
ใครเหนื่อยจะบ้าเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนด้วยนะครับผม
สวัสดี ครับ
ต้องนั่งตรงไหนคะเนี่ย
ไม่ตรงไหนตรงนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ออฟเลือกได้เลยฮะ
อ๋อ ก็นั่งพื้นได้ไหมคะ
ไม่ดีครับ <laughs> ตรงนี้แหละเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้โอ้โหโชว์เมื่อกี้คือเลือกมาเลยเหรอฮะ
จริงๆแล้วเราเลือกมาหนักกว่านี้อีกครับแต่เพิ่นว่าโดนพี่ชอตตามไว้บอกว่าขอเบาๆแล้วกัน
โอ้เหรอ เอาเบาๆหน่อย
อยากให้คนดูไปดูในคอนเสิร์ตด้วย
นะฮะเผลอแป๊บเดียวเองออฟอยู่มา10 ปีแล้วเนาะ
ใช่
จากผู้ชายตัวเล็กๆ
โตเป็นสาวแล้วค่ะ ใช่ไหม จะหมายความอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อแหมเล่นตัวเองก่อนเลยนะ
10 ไม่เราจะบอก10 ปีมันต้องมีพัฒนาการบ้างไง
เหรอ
คือถ้าเกิดว่าเหมือนเดิมอยู่ตลอด คนไม่ตื่นเต้น
โอ้โหแต่ตอนนี้เอาคนช็อกเหมือนกันนะเห็นโปสเตอร์คอนเสิร์ตหรือยังครับเห็นไหมฮะมาถึงปุ๊บแหกเลย
เดี๋ยวประธานโทษ
ฮะ
แหกตรงนี้เลยเหรอฮะ
แหก ในโปสเตอร์
ประธานโทษสงสารสปอนเซอร์เหมือนกันเนาะ
นะ
สงสารผู้สนับสนุนผู้ใจดีของเรา
ครับนะฮะแล้วก็นี่ไงโปสเตอร์เห็นแล้วอยู่ด้านหลังเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
แซ่บมากอันนี้บอกตรงจริงๆมีเวอร์ชันที่
แซ่บมากนะฮะ
uncut นะคะอันนี้ cut แล้วค่ะเพราะว่า uncut จะดูรุนแรงและหนักหน่วงกว่านี้อีก
นี่ uncut แล้วเหรอ
นี่ uncut แล้ว
นอกจากกางเกงนะฮะแหกมาขนาดนี้แล้วนะฮะรองเท้าครับ
รองเท้าตัดต่อค่ะจริงๆเท้าคนอื่น
ใครจะเชื่อ อ๋อใครจะเชื่อนี่รองเท้าเธอ
ใส่จริงใส่จริง
ใส่จริงนะ
คือปกติที่บ้านก็ใส่อยู่แล้ว
โอ้โห
ใส่นอนด้วย
เดี๋ยวนี้จัดเต็มจริงๆจัดเต็มจริงๆออฟเรา
ฮะ ครับผม
เอาละอ่ะมานะฮะวันนี้แน่นอนว่า10 ปีที่ผ่านมาของอ๊อฟ ปองศักดิ์มีเรื่องราวนะฮะผ่านผู้คนมาก็เยอะนะฮะ
อะไรนะคะ
ผ่านเรื่องราว
ผ่านผู้คนมาก็เยอะ ประทานโทษนึกถึงหาดจอมเทียนจริงๆค่ะ หนูไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะคะ
ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น
อ๋อ เหรอ
ประสบการณ์ชีวิตไงเราก็ผ่านการทำงานแบบผู้คนมาเยอะ
ครับ ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่และครั้งใหญ่นี้ก็ต้องจัดกับนี่ไงทางพี่ชอตด้วยเอทามโชบินนะฮะต้องเชิญพี่ชอตขึ้นมาพูดคุยกันหน่อยนะ
นะครับ ใช่ครับ ยินดีครับ
ยินดีนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับพี่ชอตแต่ที่บนตรีกุลณอยุธยาครับออฟ เอางี้เลยเหรอ
เอางี้สิถ้าไม่ทำอย่างนี้ฉันจะได้จาก10 ปีเหรอพี่
โอ้โหนะมาแล้วครับพี่ชอตเรานะครับ
ขอบคุณมากครับ สูงไปใช่ไหมฮะ
มาก
ประธานโทษเดี๋ยวน้องกดให้
ต่ำ
อ้าว ยังไงล่ะ
ยิ่งกดยิ่งสูงอันนี้ต่ำไปอ๋อ
ได้พี่ชอตขาสั้นค่ะ
มันก้าวขึ้นเก้าอี้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้แล้ว
เอาประมาณนี้
ต้องมีหลัก
เหยียบตรงนี้เลยค่ะนาย
เขาทำทุกอย่างจริงๆน่ารักมากนะฮะโอ้นะฮะวันนี้นะฮะนอกจากที่เราจะมีงานแถลงข่าวแล้วเนี่ยนะฮะแขกผู้เกียรติครับเราก็เปิดจำหน่ายบัตรวันแรกด้วยนะฮะตอนเมื่อ 10 โมงเช้าถามพี่ชอนเลยดีกว่านะฮะ feedback ของการจำหน่ายบัตรเป็นยังไงบ้างครับ
นี่กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้บ่ายกว่าๆแล้วครับพี่
บ่ายโมงยี่สิบ ครับ
เราเปิดขายบัตรไปเมื่อตอน 10 โมงค่ะตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆตอนนี้บัตร2รอบเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ โอ้ my god ปรบมือหน่อยครับ จริงเหรอพี่
ค่ะ งั้นตอนนี้
อ๋อ ชื่นใจไหมรู้สึกไง
งั้น
สุดๆคือตอนแรกยังถามกับทีมงานว่าพี่เต็มจริงๆหรอพี่ไม่ได้ล็อกหลอกคนดูไว้ใช่ไหมคะ
เต็มนะฮะอ่ะงั้นเราก็ไม่ต้องแถลงข่าวแล้วเนาะ
มันเหมาซื้อเองไปตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะ
ไม่ได้เบา
ไม่
สองรอบเต็มเลยครับพี่ชอตผม
ค่ะ
feedback แรงมาก
แล้วก็โดนด่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวทำไมครับ
ซื้อไม่ทันก็โกรธไง
อ๋อ แล้วทำยังไงต่อดี
ค่ะตอนนี้เราก็เลย เพิ่มรอบค่ะก็เปิดรอบเพิ่มในวันศุกร์ที่ 13 มีนาคมอีกหนึ่งรอบนะคะ
เย
หลายๆคนอาจจะรู้สึก้ว่าศุกร์13อาถรรพ์หรือเปล่า
ไม่
น่าจะเหมาะกับแก
สุก13กับอ๊อฟปออุ้ยเพิ่มอีกรอบแล้วอ๋อ
แซ่บ
แซ่บเลยนะ
งั้นใครที่ไปดูรอบวันศุกร์เนี่ยน่าจะมีทีเด็ด
จริง
ครับ
ไฟดับบ้างเลย
เราไม่อยากให้เป็นอาถรรพ์แบบนั้นพี่ชอต
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ช่วยฝากบอกต่อกันไปแล้วกันนะคะสำหรับทุกท่านที่ยังมีความประสงค์จะดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องรีบมากๆเพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ารอบวันศุกร์ที่เปิดเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวน่าจะประมาณ
เพิ่งเปิด
4 โมงเย็นค่ะค่ะคือระบบของทางไทยทิคเก็ตเนี่ยเขาคือจริงๆต้องบอกว่าเวลาที่เราจะเพิ่มรอบแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้เกิดจากการเตรียมใดๆไว้เพิ่งตัดสินใจกันเมื่อสักครู่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้นทางไทยทิคเก็ตก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะดำเนินการทางด้าน
4 โมงเย็นจะเปิดรอบ ครับ
รันบัตร
บัตรเบิดอะไรต่างๆค่ะก็
ครับ
น่าจะขายได้จริงๆประมาณ 4 โมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นฝากบอกต่อๆกันด้วยว่าต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบัตรรอบที่3นี้จะใช้เวลาแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้ว2รอบแรกเนี่ยมันปรึ๊ดเดียวจริงๆค่ะ
หมดเลยนะฮะรอบ3ทั้งหมดอีกยังไงครับพี่ชอตพูดเผื่อไว้
ค่ะ
ยุบรวมกันเป็นรอบเดียวไหมครับ
<laughs> ทำไมออฟจะไม่ไหวเหรอยังไง
ไม่ก็คือกลัวเหมือนกันตอนแรกคืออย่างที่เราบอกครับว่าคุยกับทางทีมงานไว้ว่าทีมงานจะจัดสองรอบเอาก็แบบเอาก็พารานอยเหมือนกันนะนอยกลัวเหมือนกันว่าแบบ
ครับ วัน
จะเต็มเหรอเพราะว่าเอาไม่มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นนะครับพี่ชอน
ไส้ไหม
เนาะ
มันไส้ไหมคะ
คือจริงๆเราก็กลัวครับกลัวมากๆแต่ว่าพอผ่านวันนี้ไปเปิดจองบัตรวันแรกแล้วเราได้ทราบถึงผลตอบรับที่ดีขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆครับผมแล้วก็จะทำ รอบอีกรอบหนึ่งให้มันดีที่สุดเหมือนกันครับ
ชื่นใจจริงๆนะฮะพี่ชอตครับการทำออฟ10 ปีเนี่ย มันยากกว่าที่ผ่านๆมาไหมครับพี่
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำคอนเสิร์ตออฟนะคะเพราะว่า นานแล้วเนอะหลายปีกี่ปีละ
ใช่ครับ5-6 ปีแล้วครับ
ประมาณ ค่ะก็เคยทำแต่อันนั้นเป็นแบบสเกลเล็กๆ
ครับ
ใช่ครับ
มากเลยครั้งแรกชื่อคอนเสิร์ตว่า
The Singer Concert ครับ
ค่ะที
ใช่ที่เล่นกับพี่มิ้นท์มารีวันเล่นที่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
่ แล้วมีออฟซีนอีกครั้งหนึ่ง
มีออฟซีนอีกครั้งหนึ่งเล่น
ซึ่งเล็กมากอันนั้นคนแบบ500-600
ใช่เล็กมากครับ
คน700 คนอะไรอย่างนี้เองก็ทำมา
ครับ
ก็ถือว่ายังไม่เคยทำคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ที่เป็นแบบเดี่ยวของอ๊อฟปองศักดิ์เลยในรอบ10 ปีครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกจริงๆถามว่ายากไหมจริงๆทำคอนเสิร์ตทุกครั้งก็ยากทุกครั้งนะคะเพราะว่าเราก็คงตั้งใจกันแบบเต็มที่ทุกครั้งเพราะฉะนั้นไอ้ความตั้งใจเต็มที่นี่แหละมันเลยทำให้ยากทุกครั้ง
ครับ
ตั้งใจมาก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 อยากทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าก็เชื่อว่าความครบเครื่องของอ๊อฟปองศักดิ์อะค่ะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าในวงการเพลงไทยบ้านเราเนี่ย ถือว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ครบจริงๆคือเขามีครบทุกอย่างในการที่จะทำโชว์สักครั้งหนึ่งจริงๆคือไม่ได้สรรเสริญเยินยอเกียรติมันจะตายไม่อยากสรรเสริญมันหรอก แต่ว่าจริงๆต้องยอมรับค่ะว่านักร้องบางคนอาจจะแบบมีเพลงเพราะร้องเพลงดีแต่ว่าในแง่ของการ
ครับ
entertain ก็อาจจะไม่สามารถหรือบางคน
อ่า
entertain ดีแต่ร้องอะไรเงี้ยคือแต่ละคนก็จะมีข้อเด่นข้อด้อยกันไปคนละอย่างอันนี้เป็นสิ่งที่คนทำงานจะรับรู้กันแต่ว่าสำหรับปองศักดิ์แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ครบเครื่องจริงๆพี่ว่าเกินแหละ
เผลอๆจะเกินด้วยซ้ำนะพี่เนาะ <laughs> ล้นไปแล้วนะฮะ
มันจะพูดแล้วไม่นะแล้วเดี๋ยวจะหาว่าด่ากันต่อ
นะฮะเพราะฉะนั้นครั้งหลังๆมาเนี่ยเราเริ่มเห็นออฟเนี่ยโอ้โหเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตมักจะเต้นยับเลย
คือจ้าง500ทำ40,000อ่ะ
แล้วอย่างนี้ความเป็นดีว่าของออฟเนี่ยยังมีอยู่ไหม
ดีโบ
อ๋อขอโทษดีว่า
แม่ ดีว่ายังมีอยู่ปัจจุบันแต่ว่าความดีโบก็คืออดีตที่ผ่านมาแต่จริงๆมีครับยัง
ครับ ยังจะได้เห็น part ที่แบบโชว์พลังเยอะๆไหมครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
คือคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ตที่ตลอด10 ปีที่ผ่านมาครับเราผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายผ่านช่วงที่เป็นผู้ชายนิ่งๆรวมถึงเป็นผู้ชายที่ออกสาวแล้วคือเพราะฉะนั้นคืออ้อจะบอกว่าการที่จะอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันจะต้องมีอะไรที่หลายๆคนคิดถึงมีเพลงเพราะเพลงซึ้งเพลงเศร้าแล้วก็รวมถึงเพลงที่หลายๆคนคาดหวังจะได้ฟังแต่ว่าโชว์ที่พิเศษที่เหนือธรรมชาตินะครับมันต้องมีแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่ปัจจุบันนี้เราก็โชว์อภินิหารมากไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่อะไรเงี้ยครับผม
ครับ อ่า อ่า จัดเต็มมาทุกเวทีเขาพูดค ว่าโชว์แสดงว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันไม่ได้แค่ร้องเพลงอย่างเดียวถูกไหมครับพี่ชอต
แน่นอนค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราได้นักร้องที่ครบอย่างที่บอกแล้วเนี่ยแหมจะให้มายืนร้องเพลงเฉยๆก็คงไม่ใช่
ครับ
เราอาจจะเห็นแบบอ๊อฟ ปองศักดิ์กระโดดมาจากข้างบนทะลุลงไปข้างล่าง
แบบไม่ต้องใช้สลิงใช่ไหมครับ อันนั้นคือค่าหนูแล้วแหละ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นความอลังการ
ครับ
บนเวทีด้วยนะครับเอาละไหนๆก็10 ปีแล้วนะครับวันนี้เรามีคนใกล้ตัวของออฟแน่นะฮะเขา มีอะไรมาบอกแล้วก็มีอะไรมาถามด้วยเราเรียกช่วงนี้ว่าเป็นคำถามที่ต้องตอบ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแขกผู้เกียรติเราดูไปพร้อมๆกันตรงนี้เลยดีกว่าครับเราเริ่มจากคนแรกก่อนว่าเป็นใครดี
ออกฟังเหรอ
มา ดูจากนะฮะ
การประกวดซีซั่นที่1เลยเนี่ยนะครับออฟเขาก็ค่อนข้างเด่นมากเหมือนกันคนหนึ่งนะครับเด็กคนนี้ท่าทางน่าจะไปแล้วก็ ดูแมนแมนด้วยนะฮะดูแล้วก็ผู้หญิงชอบไปเยอะทีเดียวนะครับ ออฟเปลี่ยนไปมากขนาดไหน จากความบึกบึนก็ดูความเป็นความอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็หวานมาก ออฟก็เป็นที่หนึ่งในการร้องเพลงอยู่แล้วว่าอย่างหนึ่งที่อยากให้ทำแล้วก็ออฟก็ทำอยู่ตลอดนะครับแต่ไม่อยากให้ทิ้งก็คือ ทำยังไงก็ได้ ให้คนดูรัก นะครับแล้วก็คนดูเมื่อคนดูรักแล้วเนี่ยออฟก็จะยืนอยู่ในวงการได้แล้วก็อยากให้มีไม่ใช่ว่ามีแค่10 ปีอยากให้มี10 ปีออฟ20 ปีออฟ30 ปีไปถึงออฟ70 ปีหรือออฟ80 ปี จากต้นที่อาเคยเห็นออฟอย่างที่บอกเลยว่าออฟรูปหล่อร้องเพลงเพราะนะครับแต่มาถึง10 ปีไปแล้วเนี่ยก็สงสัยว่า เป็นเพราะอะไรออฟถึงได้เปลี่ยนไปมากมายขนาดนั้นกินยาอะไรผิดหรือเปล่าครับ
อาต้อยนะฮะอาต้อยฝากมานะฮะโอ้ออฟเปลี่ยนไปเยอะนะ10 ปีอาต้อยถึงขั้นบอกว่าเปลี่ยนเป็นสาวสาวมากเลยทีเดียวตอนนี้
ครับ <laughs> ก็คืออะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนไปแล้วครับเอาว่าจริงๆแล้วคือมันเกิดจากจริงๆตัวตนที่ออฟก็เป็นอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าพอด้วยความที่ออฟสบายใจในการที่ทุกๆคนที่ดูออฟแบบเขารักในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้เขาเอ็นดูเราออฟก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงจะต้อง
ครับ ครับ
เสแสร้งในการที่ต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ออฟอะไรบอกว่าเป็นตั้งแต่ในบ้านตอนที่อยู่เขาที่แล้วเลย
ใช่ใช่จริงๆเราก็เป็นตั้งแต่ตอนนั้นครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นยัง
แกหลอกพวกฉันสนิทมาก
<laughs> เรานั่งดูเราก็เชียร์
พูดแทนคนดูพูดแทนคนดู
ก็มีคนถามเหมือนกันนะครับว่าแบบโหยตอนในบ้านทำไมยังไม่ดูแมนจังเลยแล้วก็มีคนไปเถียงกันในอินเทอร์เน็ต ไม่เคยดูเหรอคะในบ้านนะเขาก็ออกจะเต็มที่ขนาดนั้น
<laughs> มานะอ่ะก็ค่อยๆจริงๆแล้วก็อยู่ข้างในเนาะ
ใช่อยู่ข้างในครับแต่เพียงแต่ว่าคือเรามันเกิดจากความสุขที่เรามีมากขึ้นมากกว่าครับ
นะฮะเรามีความสุขที่เห็นออฟเป็นแบบนี้ด้วยเห็นด้วยปรบมือไหมครับเฮ้ยโอ้โหทุกคนเห็นด้วย
ใช่ บางคนก็ไม่ตกนะ
ฮะ
บางคนบอกว่ากูขออย่างเดิมได้ไหมคะ
<laughs> เอาแบบนี้แหละนะฮะนั่นคือคนแรกครับมีอีกคนที่สองนี่เป็นยังดีว่าของเมืองไทย
อ่า
นะฮะไปดูกันครับว่าเป็นใครนะฮะ
เรารู้สึกแบบมีความสุขไม่ว่าจะทำงานกันข้างหน้าเวทีหรือว่าอะไร แล้วก็ข้างหลังเวลาเราเจอปัญหาเราเจออะไรรับมือเนี่ยเราก็รู้สึกว่า คนคนนี้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจกันและกัน และเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้รู้จักกันได้มอบสิ่งดีๆให้กัน
ใช่ เขา เขาเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลัง
ค่ะ คือตัวตนนะคะ
ใช่ แล้วเป็นคนน่ารักค่ะ อย่างแรกที่ one and only ก็คือเสียงร้องมาก่อนเลยนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือ วิธีการเล่น
ส่งความสุข
คอนเสิร์ตใช่
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชัดที่สุดของความเป็นออฟก็คือความสามารถ
อ่าฮะ
ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก แค่เราพูดว่าออฟ
เป็น ค่ะ
ออฟคือนักร้อง ถ้าไม่เป็นนักร้องเนี่ยน้องจะทำอาชีพอะไรจ๊ะ มันต้องมีการตัดหน้าที่การงานออกบ้าง ดูซิจะไปเป็นอะไรได้อีก
เป็นอะไร
นิวจิ๋วนั่นเองนะฮะเอาแล้วก็ฝากคำถามไว้เหมือนกัน ไม่ได้เป็นนักร้องแล้วจะไปทำอะไรจ๊ะ
รับจ้างฉีดฟิลเลอร์ตามห้างค่ะ
ไอ้บ้าเอาจริงเหรอ
ไม่เราตอบแบบคำๆจริงๆแล้วคือถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักร้องแบบซีเรียสนะ
ฮะ
ก็คงเป็นพนักงานบัญชีคนหนึ่งในของบริษัทนะครับคือออฟจบบัญชีไงออฟเรียนบัญชีมาอะไรอย่างเงี้ยฮะบริษัทที่บ้าน
อ๋อ
แค่นั้นเองมันดูไม่ใช่ออฟเลยใช่ไหม
เข้าไหมพี่ชอตดูเข้าไหม เออดูไม่ใช่อ่ะ
โชคดี
โชคดีนะ
โชคดีของบริษัทที่บ้าน
โชคดี
ที่ปิดตัวลงไปแล้วด้วย
วงการพนักงานบัญชีเนี่ย จะแบบหายนะมาก
ครับ
ให้นี่ไปทำบัญชี
เดี๋ยวดูอะไรผิดถูก
แกคิดยังไงแกเรียนบัญชีถามจริงตอนนั้นอะคิดอะไรอยู่ที่เรียนอะ
คือไปเข้าม.4 ม.5 ม.6 ก็ไม่น่าจะรอดก็เลยคิดว่าเรียนปวชบัญชีดีกว่าแล้วพอเรียนบัญชีปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบสมองตัวเองไปได้อยู่กับตัวเลขโอเคเลยโดนหลอกเลยเป็นไงล่ะคะ
เห็นไหมคิดผิดคิดถูกนะแล้วตัวเลขนะฮะโอเคจริงก็อาจไปเป็นบัญชีเนาะ
ครับ
นะฮะอ่ะมีอีกนะฮะเป็นอีกหนึ่งคู่เหมือนกันนะฮะอันนี้เรียกไปเป็นคู่เพื่อนรักหักเหลี่ยมฮาเป็นใครครับไปดูกันครับเราโผล่กันตรงนี้แหละครับพี่ชอย
ยินดีด้วยกับการร้องเพลงมา 10 ปีเข้าปีที่ 11 นะครับ แล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ดีๆ แบบนี้ The One and Only ซึ่งไม่รู้ว่า The Only ที่ว่านี่จะเป็น ครั้งสุดท้ายของมันหรือเปล่าที่ได้ร้องเพลงยาวๆมีเพียงเท่านั้นหรือเปล่านะครับ
มีเพียงเท่านั้น ใครที่กำลังเตรียมตัวคว้าเงินจะไปซื้อนี่รีบไปหน่อยนะฮะผมบอกได้เลยว่าตอนนี้อ๊อฟ ปองศักดิ์นี่โด่งดังมากทั้งในโลกความจริงและโลกเสมือนจริงนะครับ ไม่มีใครเหมือนมันจริงๆปองศักดิ์เนี่ยหายาก ขนาดนี้เรื่องพูดครับนี่มีหลายมีน้อยคนมากถ้ามันถึงขนาดนี้ยังมีคน สักขนาดนี้ต้องเป็นขักกันแล้วอ่ะ
ครับผม
ยังพูดครับอยู่เลย
The One ของออฟเนี่ยผมเชื่อว่า มันไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นหลังหรือเพื่อนรุ่นเดียวกันที่อยากจะเป็นเหมือนมันด้วย
ใช้คำว่าอยากจะเป็นเหมือน
ใช่
เพราะฉะนั้นนี้เขาจะเป็นคนเดียวในโลกใบนี้ที่จะทำแบบนี้
อืม
และคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตเดียวที่คนแบบนี้จะทำขึ้นมา
อืม
ดีเหลือเกินผมพูดดี
ผู้ชาย เวลาเงินทองแล้วก็ตัวออฟเอง เลือกอะไร
คุณรู้คำตอบอยู่แล้วถ้าที่คุณถามมา คุณลองตอบคำตอบที่มันจะพูดออกมาสิ
มันต้องอาจจะต้องการ ผู้ชายที่
รวยๆโง่
รวยๆโง่ๆมีเวลาว่างมากๆประชุมแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
นั่นคือผู้ชายคนที่มันกำลังพูดถึงนั่นคือตัวมันเอง
โอ้โห ว่า
ใครเดี๋ยวประธานโทษใครไปเก็บ
ฮะ
VTR สองตัวนี้มาเนี่ย
ไม่ได้แม่ขาดไม่ได้เพราะคุณก็อยู่กับเขามาตลอดเหมือนกัน
ใช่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 ก็
เมื่อกี้เขาให้เลือกอะไรบ้างนะผู้ชายเวลา
ผู้ชายเวลาเงินทองแล้วก็ตัวเขาเอง
เงิน แล้วก็ตัวเอง เราเลือกอะไรเฮ้ยทำไมเก้าอี้มันเป็นอะไร
อ่า
เอาเราเปลี่ยนมาเปลี่ยนเก้าอี้นี่ให้นายดีกว่า
เรียบร้อยแล้วค่ะนาย
เตี้ยละเตี้ยละขอบคุณค่ะ
เอาตัวนี้มานะ ลากันเนี่ย
นายอย่าไปเล่นตรงนี้สิค่ะพอเล่นตรงนี้มันก็ลงมันก็ขึ้นมาอีก
เตี้ยไปเปล่าวะ
เอากลับมาที่ก่อน
ถ้าให้เลือกเหรอ
ผู้ชายเวลาเงินทองและตัวเอง
ถ้าเอาแบบขำๆเลือกเงิน
เรื่องเงิน
มีเงินไปซื้อผู้ชายกินเพื่อที่ตัวเองจะได้มีความสุขและก็จะได้มีเวลา
โอ้โห ครบเลย
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดเอาจริงๆแล้ว
อันนี้คือขำๆ
ใช่ในคำถาม
ถ้าจริงๆ
เอาจริงๆก็คงเอา <laughs> คงเลือกตัวเองครับ
ก็เอาเงินนั่นแหละ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ คือเลือกตัวเองนี่หมายถึงความสุข เลือกความสุขให้ตัวเองมากกว่าครับ
ครับโอ้ทุกวันนี้ยังไม่มีความสุขอีกเหรอ
ใช่ ก็มีความสุขแต่อยากมีความสุขกว่านี้อีกครับ
โอ้โหดูสายตา
<laughs> สายตาอ่อยพี่เต้มากเลย
สายตาแม่นะเอาล่ะนะนั่นคือป๊อปกับว่านนะฮะยังไม่หมดยังไม่หมดมี
ไม่หมดอีกเหรอ
ขออีกคนหนึ่งของคนสุดท้ายคนสุดท้ายนะฮะอันนี้เรียกว่าเป็นไอดอลของคุณเลยทีเดียว ใครล่ะไอดอลของคุณไปดูกันครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
น้องอ๊อฟก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่พยายามที่จะพัฒนา ศักยภาพของตัวเองตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสื่ออารมณ์ หรือทางด้านเทคนิคการร้อง ก็จะมีเทคนิคอะไรใหม่ ๆ มาร้องตลอดจนช่วงที่เราได้มีโอกาสได้แจมกันในเพลงเพียงข้างหลัง ก็รู้สึกว่าน้องออฟก็พัฒนาฝีมือแล้วก็ศักยภาพไปได้อีกขั้นหนึ่งโอ้ยแน่นอนจริงๆพี่เบนไม่ต้องมาการันตีอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าน้องออฟก็การันตีในทุกๆเวทีไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ทุกคนก็มีความสุขไปกับอ๊อฟปองศักดิ์อยู่แล้ว และนี่คือคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ 10 ปีของอ๊อฟปองศักดิ์แน่นอนมันต้อง ระเบิดระเบ้อเออวังเวอร์แน่นอน สำหรับคอนเสิร์ต The One and Only ก็มันก็เหมาะสมกับ นิยามที่จะเป็นน้องออฟเพราะว่า ถ้าพูดถึงอ๊อฟ ปองศักดิ์ก็มีคนเดียวในประเทศไทยแล้วก็โลกนี้แล้วก็ในจักรวาลนี้ก็ถูกต้องแล้วที่ตั้งชื่อนี้ก็ ถ้าจะดู ศิลปินที่ perform ดีร้องเจ๋ง entertain เลิศก็ต้อง The One and Only คนนี้อ๊อฟ ปองศักดิ์ครับ คอนเสิร์ต The One and Only นี้ เบนชลาทิศจะไปในฐานะอะไร อะไร ยังไง
ชอบจังเลยเป็นชลาทิศครับ แหมไอดอลของคุณนะฮะโอ้ฝากคำถามไว้แสบเหมือนกันนะ
เป็นคำถามกึ่งมัดมือชกเหมือนกันเนาะ
เบนชลาทิศจะไปในคอนเสิร์ตนี้ถามนะอะไร
เป็นคู่แข่งดีกว่าว่าเราเล่นคือให้เป็นฐานะอะไรนะครับเอาว่าเป็นเด็กยกไฟก็น่าจะดีนะ
โอ
ส้ภาพได้อยู่
ย นะ จะดีเหรอ
เราเล่นนะคือจริงๆจริงๆตอนนี้เราก็อยากเราเล็งกันไว้ครับว่าแบบ ว่าจะเป็นพี่เบนหรือเปล่า
คือตอนนี้ค่ะหลายๆคนก็คงอยากถามว่าปกติคอนเสิร์ตเขาจะอยากถามว่าแขกรับเชิญจะเป็นใคร
มีเกส
ครับ
นะปะซึ่งเมื่อกี้ก่อนลงมาก็คุยกันแล้วล่ะว่ามันยากที่จะตอบอยู่ตอนนี้เพ่ราะติดต่อใครไปเขาก็ไม่ยอมมาค่ะ
ใช
ฮะ
บางคนบอกไปเมืองนอกเลย
จริงเหรอพี่ชอน
เขายอมลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบินไปเมืองนอกเลยเพื่อจะตอบพี่ชอตว่าคอนเสิร์ตออฟพอดีไม่ค่อยสะดวกเนี่ยจะไปเมืองนอก
ไม่ว่า เพราะอะไรเพราะเขากลัวว่าจะต้องมาปะทะพลังเสียงหรืออะไร
ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาอาจจะไม่ได้กลัวจะต้องมาปะทะพลังเสียงกันเขาอาจจะรังเกียจเราก็ได้
ตอนนี้ยังไงครับเบนนี่จะมาเป็น
คือเราก็เตรียมว่าจริงๆตอนสมัยมันจะมีบางคอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะที่อาศัยแต่ตัวนักร้องคนเดียวแล้วก็ขายบัตรเต็มเนี่ยตอนทำพี่คิมอย่างเงี้ยมันเป็นว่าพี่คิมเขาตั้งใจอยากรู้ว่าเฮ้ยคนดูรักเขาสักแค่ไหนเรื่องก็เลยพอประกาศขายบัตรไปเนี่ยขายตัวเองคนเดียวเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวแขกรับเชิญก็ค่อยมาทุ่มเงินทีหลังอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยก็พูดว่าเราพูดแบบพี่คิมดีไหมจะได้ดูดีแต่ก็
ครับ ครับ มาคนเดียวเลย
ขายก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงออฟ
ครับ
ฉันพยายามติดต่อให้แกแล้วแต่เขาไม่มาแกเข้าใจปะ
ก็เลยต้องขายคนเดียวไปเลย
ซึ่งไม่แน่ว่าคอนเสิร์ตเขานั้นเลยคุยเมื่อกี้ว่าอาจจะมีมันคนเดียวก็ได้นะ วงมันก็ไม่มาเดี๋ยว one and only จ้า
คนเดียวยืนอยู่บนเวที
เดี๋ยว one and only จ้า
ตอนแรกเราคุยกันเราคุยกับทางทีมงานแล้วก็พี่ชอตว่าพี่ทำยังไงดีถ้าเกิดตัดไม่เดินเราปล่อยรายชื่อแขกรับเชิญเลยดีไหม
อ๋อ
เพื่อบัตรจะได้เดิน
เออ
เขาบอกว่าไม่ต้องคือแบบสองรอบก็เต็มแล้วอะ
ไม่ไม่ต้อง เออ
ไม่ใช่เพราะมันไม่มีไงแขกรับเชิญ
อ๋อ
ไม่ได้พูดเล่นนะ
ยังยืนยันว่าไม่มี
ไม่ได้พูดเล่นนี่พูดกันจริงๆเพราะฉะนั้นซื้อบัตรไปแล้วทำใจนะคะว่า 3,000 2,000 อะไรก็แล้วแต่ที่จ่ายไปอ่ะ The One and Only ค่ะ
คนเดียวโอ้ไหวไหมล่ะคนเดียว
ถ้าไม่มีจริงๆไหวครับ
เอ้ยมันอาจจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกก็ได้นะ
ที่ไม่มีอะไรเลย
เปิดมาปุ๊บมีคนเดียว
คนเดียวเลย
เฮ้ยเจ๋งนะ
เราต้องทำทุกอย่าง
ตั้งไฟตั้งเวที
ไม่ถึงขั้นนั้น
ลากสลิงติดเอฟเฟกต์แล้วก็ตายบนเวทีด้วยใช่ไหมครับเป็นจะได้เป็นตำนาน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสรุปว่าแขกรับเชิญยังไม่มียังติดต่อไม่ได้งั้นก็บอก
ติดต่อแล้วแต่เขาไม่มายังไม่ได้
อุบไว้ก่อน
อ๋อใช้คำนี้ดีกว่า
อุบไว้ก่อน
ไม่บอกพี่สื่อว่าเรา
มีไม่มีไม่รู้ขอ อีกรอบหนึ่ง
เบื้องหลังอุบไว้ก่อนอะไรเมื่อกี้นั่งคุยกันพี่ชอตพี่โทรไปเองหน่อย
พี่ใช้อำนาจทั้งหมดที่มีพี่โทรไปหน่อยได้ไหมครับ
พี่ใช้อำนาจหน้าที่ของพี่หน่อยโทรไปให้หน่อย
เอางั้นเรา
เขาไม่มาจริงๆนี่บอกจริงนะนี่
แต่งั้นเราบอกสื่อให้มันดูดีหน่อยไหมพี่ก็แบบว่าเราขออุบไว้ก่อน
ค่ะขออุบไว้ก่อนอาจจะอุบไปจนถึงหลังวันที่ 14 15
ว่าไม่มีแล้ว เอาเดี๋ยวตามดูตามลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับโอ้นะเอาละนะครับก็แขกรับเชิญเดี๋ยวก็ว่ากันต่อไปนะครับมาถึงสุดท้ายแล้วคอนเสิร์ตนี้ออฟอยากจะฝากอะไรสักหน่อยเพราะว่าบัตรขายเต็มไปแล้ว2 รอบนี่ต้องเพิ่มรอบแล้วด้วย
คือจริงๆคงต้องขอบคุณมากกว่าครับจริงๆแล้วตลอด10 ปีที่ผ่านมาที่ออฟอยู่ในวงการเพลงมาแล้วก็อยู่ในวงการนี้มาคือ เราผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายครับแล้วก็
คิวนี้ต้องร้องไห้
พี่ชอบ
เอาคิวนี้ต้องร้องไห้ใช่ไหมครับ
เราเริ่มโชว์กันถึงนี้เลยเหรอ
ปลอมมากเลยอ่ะ ถึงว่าไม่เคยได้ไปรับเชิญใน Club Friday The Series เลยอ่ะ เจ็บตรงนี้แหละ คือจริงๆอยากจะบอกว่าต้องขอบคุณมากกว่าครับ
เสียงต้องสะอื้นนิดนึง
ขอบคุณมาก เนี่ยพี่เต้เนี่ยกำลังจะแบบเข้าแบบซีนดีๆเลยนะ คือต้องขอบคุณที่พี่สื่อมวลชนและรวมถึง ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนมากกว่าครับเพราะว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ๆไม่มีทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้และรวมถึงแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คงมีคอนเสิร์ต10 ปีในครั้งนี้ครับ
ครับนะฮะขอปองศักดิ์ครับแขกผู้มีเกียรติครับว่านะฮะไปเจอกับเขาหน่อย ชื่นใจนะ